สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家来看 XingXing Family สวัสดีค่ะทุกคนยัง <laughs> สวัสดีครับในคิสคิดทุกคนค่ะ ว้าย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะพาจะมาพูดถึงเรื่อง กฎหมายข้อควรรู้กฎหมายที่จีนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับต่างชาติอย่างเราเนาะการไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองทุกคนแบบว่าคือพาก็อยากจะบอกว่า เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของประเทศนั้นๆนะคะ ว่าเราไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของเขา คือเราจำเป็นต้องรู้กฎหมายเนาะเพราะว่าเอาจริงๆขนาดเราอยู่ประเทศไทยอ่ะเรายังบอกไม่ได้เลยว่าเราไม่รู้กฎหมาย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้แล้วก็ใส่ใจนะคะ อย่างไปที่จีนมีหลายคนเนาะไม่ได้ศึกษาในเรื่องกฎหมายนะคะ ก็มีเอามาถามกันในกลุ่มบ้างอะไรบ้าง คือพาอยากจะบอกว่าพาก็ไม่ใช่เป็นคนที่รู้ลึกรู้รายละเอียดอะไรทั้งหมดนะในข้อกฎหมายอะไรทั้งหลายแหละ แต่ว่าพาจะเอาประสบการณ์ของพาแล้วกันมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันว่าข้อกฎหมายบางอย่างในที่เราควรรู้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเนาะ การที่เราจะเข้าไปแผ่นดินจีนเนี่ย คือหนึ่งเลยนะคะ เราไม่สามารถที่จะนำเข้างาช้างงาสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ แล้วก็ ไข่ ผักผลไม้ พืชพันธุ์ รวมถึงรังนกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะเข้าประเทศนำเข้าประเทศจีนได้นะคะ ไม่สามารถที่จะหิ้วเข้าไปได้ นอกจากว่ารังนกเนี่ยนิดนิดหน่อยหน่อยๆที่ทำสำเร็จแล้วเนาะเป็น สำเร็จรูปอ่ะ อันนั้นนิดนิดหน่อยเขาไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าเป็นรังนกที่เป็นรังนกเลยนะคะหิ้วเข้าไปมีสิทธิ์ที่จะโดนตรวจนะคะ โดนตรวจแล้วโดนยึดของไม่เท่าไหร่บางอย่างถ้าเป็นปริมาณมากๆนะคะ เราสามารถโดนจับได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหิ้วอะไรเข้าไปเราต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อันนี้บางคนไม่รู้เนาะเรื่องการซื้อแบรนด์เนมเข้าประเทศจีนนะคะ อย่าง พานะคะ เคยเจอเหตุการณ์ที่ลูกค้านะคะ ซื้อแบรนด์เนมนะคะ ยี่ห้อหนึ่งละกัน เป็นค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะคะ แล้วก็หิ้วเข้าประเทศจีน เพราะคิดว่าซื้อมาจากไทยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหิ้วเข้าไปจีนแล้วเดี๋ยวกลับไทยก็ค่อยหิ้วกลับ แต่ว่าโดนตม.จีนตรวจนะคะ ก็คือโดนตรวจคนเข้าเมืองตรวจนะคะ แล้วตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็ให้ลูกค้าพาเนี่ยเอาฝากไว้ที่สนามบินนะคะ ถ้านำเข้าประเทศจีนต้องจ่ายภาษีนะคะ ซึ่งค่อนข้างแพงนะคะในภาษีนำเข้าสำหรับแบรนด์เนมเขาก็จะตีราคาเหมือนบ้านเรานะคะ แต่จำพานะจำไม่ได้โดยบริบทตอนนั้นคือโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ให้ลูกค้านะคะพาก็จำไม่ได้ว่าเขาชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าใครรู้ก็มาบอกพาได้นะคะ แต่ว่าพาจำไม่ได้จริงๆว่าชาร์จโดนชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าถ้าจะให้นำออก เราก็ค่อยเอามาออกทีหลัง ซึ่งตอนนั้นลูกค้าพาไม่ได้ออกทางด่านนั้นนะคะ ก็เลยต้องให้เวลาพากลับประเทศเนี่ยก็ให้พาช่วยเขาเอาออกมา ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเวลาเราหิ้วอะไรเข้าไปหรือว่านำเข้าอะไรเข้าไป เพราะเราต้องตรวจสอบดีๆนะคะ อย่างข้อ2นะคะ เวลาไปถึงประเทศจีนเนี่ย เราจะต้อง รายงานตัวกับสถานีตำรวจนะคะ อันนี้พาเคยแจ้งไปในก่อนหน้านี้แล้วใน EP หลายๆ EP เลยว่าเวลาเราข้อควรรู้ที่อยู่จีนเนาะ ก็คือไปแจ้ง สถานีตำรวจนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่ได้พักนะคะ สมมุติถ้าเราไม่ได้พักโรงแรม หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสถานที่ที่เขาจะแจ้งให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ คือสมมุติเราไปพักบ้านเพื่อน บ้านญาตินะคะ รวมถึงบ้านแฟน เราจะต้องไปแจ้งกับ ตำรวจนะคะ สถานีตำรวจเนาะ เขาจะเรียกว่าไพ่ชูส่วนนะคะ หรือว่ากงอาน สองอย่างนี้นะคะ คือคนจีนจะเรียกสองแบบนะคะ คือไพ่ชูส่วนหรือว่ากงอาน ก็คือเราต้องไปแจ้งเขานะคะ ว่าเราเนี่ยมาพักที่บ้านหลังนี้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของพาเองเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแม่เนี่ยไปอยู่ตอนที่พาท้องนะคะ ไปช่วยดูแล แล้วทีนี้พาก็คิดว่าแม่เนี่ยมาอยู่แค่ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ไม่ถึงเดือนดีด้วยซ้ำ พาก็เลยบอกแม่ว่าไม่เป็นไรหรอก ก็คือมาอยู่อาศัยอยู่กับพาโนที่คอนโด แล้วมีวันหนึ่งตำรวจเนี่ยเข้ามาเคาะห้อง แล้วก็ขอตรวจนะคะ โดยตอนแรกเนี่ยเขาขอตรวจพาก่อนนะคะว่าเนี่ย เธอมาอยู่ด้วยวีซ่าอะไร พาก็บอกว่า พาอยู่ด้วยวีซ่า ถวนจี้ก็คือวีซ่าติดตามสามีวีซ่าแต่งงานนะคะ เขาก็บอกว่าแล้วได้ไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจไหมพาก็เลยบอกว่าโอเคไปรายงานตัว แล้วพาก็เลยเอาใบรายงานตัวนะคะ เขาก็จะมีให้เนาะพอเวลาพาเพราะว่าพาเนี่ยอยู่ที่นู่นเนาะพาก็เลยไปรายงานตัว เพราะว่ามันต้องใช้อ่ะพาก็เอามาให้เขานะคะ อันนี้ไปใบรายงานตัวที่สถานีตำรวจก็ให้เขาดู แล้วเขาก็บอกว่าโอเค ไม่มีอะไรแล้วคนนี้ล่ะใคร เขาก็ถามว่าแม่พาเป็นใคร เพราะว่าแม่พาก็ยืนอยู่ข้างในห้องเหมือนกัน พาก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นแม่ของฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าแม่คุณได้ไปรายงานตัวหรือยัง พาก็เลยบอกว่ายังเลยยังไม่ได้ไปรายงานตัวนะคะ สรุปก็คือเขาก็บอกว่าให้ไปรายงานตัวด้วยนะมาอยู่นานยังพาก็บอกว่ามาอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว แล้วเขาตำรวจเขาก็ใจดีนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บอกว่าถ้ามาถึงคราวหลังอ่ะไปรายงานตัวด้วย แล้วก็ทำให้มันถูกต้องทำให้ถูกต้องดีกว่าเขาก็พูดกับพาอย่างนี้เลยนะว่า มาอยู่ให้ถูกต้องนะอย่ามาหลบๆแบบนี้เขาบอกว่าครั้งนี้เขาอนุโลมให้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ครั้งหน้าถ้ามาก็ให้ไปรายงานตัวให้ถูกต้องนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพาค่อนข้างซีเรียสเนาะเวลาแบบพาต้องมาเตือนภัยหรือว่ามาเล่าให้ฟังนะคะในลักษณะแบบลักษณะนี้อ่ะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เจอหรือว่าคนที่เขาเจอเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ผ่าน YouTube ให้ทุกคนได้ฟังโดยส่วนตัวพามีโอกาสนะคะพาก็เลยอยากจะมา แชร์ประสบการณ์แล้วก็ ให้ทุกคนได้ฟังอะแหละว่าพาเจอมานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีจริงนะคะเกิดคือเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงไม่ได้มีการเต้าข่าวหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะ พอผ่านของแม่ไปพอรอบที่2ก็แม่ก็มาอีกก็ต้องไปรายงานตัวอีกนะคะก็คือทุกครั้งที่เข้าออกเข้านะคะก็ไปรายงานตัวนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวของพาเนี่ยระยะยาวเนาะเป็นวีซ่าระยะยาวเนี่ยก็คือรายงานตัวครั้งเดียวแล้วก็คือจะได้ยาวเลยก็นานๆทีถ้าเราเปลี่ยนวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไปรายงานตัวกับเขา แล้วก็นะคะอย่างข้อที่3เนาะที่สำคัญเลยนะคะคือไปวีซ่าอะไรใช้วีซ่าตามนั้นเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยวีซ่านักเรียนเนี่ยทำงานพาร์ทไทม์ได้ไหมมีน้องหลายคนถามมากแล้วก็มีหลายคนมาตอบว่าทำเป็นพาร์ทไทม์ได้ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนคะมันผิดกฎหมายคือคนที่ทำได้แล้วไม่ได้โดนจับเนี่ยมันถือว่าโชคดีแต่ถ้าเราโดนจับเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะโดนผลักดันออกนอกประเทศเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบล็คลิสต์ก่อนเลยทำไมทุกคนถึงว่าพาซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างพาเองอะพายังบอกเลยว่าขนาดพาวีซ่าติดตามสามีเนี่ยวีซ่าแต่งงานเนี่ยพายังแบบคือยังรับจ็อบแค่ในมือถือเลยอะแบบไม่กล้าสมมตินะนานๆมาทีลูกค้ามาเดือนนึงสักครั้งนึงถึงจะออกไปคือแบบไม่ได้มีลูกค้าเยอะถึงขนาดว่าเอ้ยไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยเดือนนึงเพิ่งออกไปครั้งสองครั้งอย่างที่พาเคยเล่าให้ฟังเนาะคือพาไม่กล้าทำเลยจริงๆนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันโดนเนี่ยพาโดนแบ็คลิสต์เลยนะแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่จีนไม่ได้อะกี่ปีก็คือขอวีซ่าไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีอะโดนปรับด้วยอะโดนทั้งจับทั้งปรับแล้วก็โดนแบ็คลิสต์ส่งกลับประเทศซึ่งพาแบบซีเรียสมากนะคะ พาก็เลยแบบอยากจะเตือนทุกคนว่าพยายามอย่าทำเลยวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าทำงาน วีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนแล้วก็วีซ่าแต่งงานนะคะไม่ทำงานไม่ได้นะคะคือมาวีซ่าไหนทำตามวีซ่านั้นเนาะ เพราะว่าเป็นห่วงจริงอันเนี้ยคือพี่อ่ะ พอดีนะอันนี้พูดได้แล้วนะคะเพราะว่าสามีของพี่รุ่นพี่พาเนี่ยเขาทำงานให้กับกระทรวงมหาดไทยของประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วทีเนี้ยพา แกไม่ได้ประจำอยู่ที่กวางโจวแล้วพาก็สามารถพูดได้แล้วอ่ะคือเขาอะเตือนเลยว่าอย่าทำเตือนภรรยาตัวเองแล้วก็ให้มาเตือนพวกพาว่าอย่าหาทำเขาบอกว่าเขาอะคนของเขาอะในแถบยุโรปอะก็คือฮอลแลนด์อะโดนจับนะคะเพราะว่าทำวีซ่านักเรียนมาแล้วดันไปเปิดไปสอนไปรับจ็อบสอนพิเศษนะคะที่โรงเรียนที่สถาบันสอนภาษาโดนไปจับยันที่สถาบันเลยอะว่ามาวีซ่าอะไรแล้วทำไมถึงมาเป็นอาจารย์สอนได้พาเลยแบบ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไงแล้วก็มีคนมาเตือนจริงๆนะคะเพราะว่า รุ่นพี่สามีของรุ่นพี่เนี่ยคือเขา ก็คือในระดับเป็นตัวแทนของทางฝรั่งเศสเลยอะ่ะก็คือขนาดเขายังมาเตือนเราเลยว่าแบบเฮ้ยอย่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือ โอเคพาก็เลยแบบว่าพยายามจะเตือนทุกคนว่าอย่าไปทำจริงๆอย่างที่พาบอกอะว่าเนี่ยวีซ่านักเรียนของคนฮอลแลนด์ใช่ไหมคะแล้วก็มารับจ็อบเนาะรับจ็อบสอนภาษาอังกฤษ ก็โดนจับที่โรงเรียน เขาเอาจริงไงทุกคนตำรวจจีนนี่คือเก่งมากนะในเรื่องการสืบเสาะสืบหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเวลาเราเปิดสถาบันสอนภาษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรมันจะต้องมี list เนาะให้กับกรมแรงงานอะไรอย่างเงี้ยว่าครูคนนี้แล้วว่าจบอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือเขาจะมีหลักฐานทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะยากมากเพราะฉะนั้นระวังนะคะอย่าหาทำเนาะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนที่ต้องไปเรียนจริงๆอย่าหาทำเลยเพราะว่าถ้าเราหมดอนาคตกับตรงเนี้ยมันก็ไม่คุ้มเนาะกับการที่เราต้องไปแบบมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งความรู้ด้วยแหละ อ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะพาจะพูดถึงเรื่องข้อที่4ก็คือจะพูดถึงเรื่องการโอนเงิน การโอนเงินการอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือโอนเงินเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าที่จีนเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการฟอกเงินมากเพราะว่าเรื่องการเปิดบัญชีนะคะก็คือสมมติถ้าเราไม่ใช่ วีซ่านักเรียนนะคะหรือว่าวีซ่าทำงานเนี่ยจะเปิดบัญชีค่อนข้างยากมากบัญชีที่จีนนะคะก็คือจะเหมือนกับไทยนั่นแหละตอนนี้ไทยก็เปิดค่อนข้างยากนะคะอย่างวีซ่าแต่งงานเนี่ยก็เปิดค่อนข้างยากเพราะว่าเขาจะใช้เอกสารเยอะมากนะคะบางทีเขาก็อย่างของพาไปขอเปิดเนี่ยพาก็เขาก็ถามว่าจะไปเปิดไปทำไมเขาเลยบอกว่าพาก็อยากจะมีบัญชีของตัวเองแล้วก็เอาไว้ซื้อของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโอนเงินเล็กๆน้อยๆเวลาแบบซื้อของที่ตามร้านตามอะไรแต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเขาบอกว่าก็ทำไมไม่ใช้ของสามี พาก็เลยแบบไปไม่เป็นแต่ว่าพาก็บอกว่าขอเธอเพราะว่าอยากจะมีของตัวเองไม่ใช่อยากจะมีในชื่อของสามี เขาก็เลยเปิดให้นะคะ แต่ว่าถามว่าในเรื่องการบัญชีธนาคารแต่ละที่เนี่ยไม่ได้ว่าเปิดให้นะ มันเปิดค่อนข้างยากนะคะ แต่ถ้าเป็นวีซ่านักเรียนก็ไม่ต้องห่วงเนอะเพราะว่าเด็กเด็กนักเรียนเนี่ยต้องใช้เวลาต้องใช้เงินที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือจำเป็นต้องเปิดให้ แต่เราก็วีซ่าทำงานก็มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ว่าพาพูดถึงในเรื่องแง่วีซ่าท่องเที่ยว หรือว่าจะเป็นวีซ่าแต่งงาน วีซ่า business วีซ่าวีซ่าธุรกิจเนี่ยบางที่ก็ไม่เปิดให้นะ บางที่ก็เปิดให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการโอนเงินอะไรเนี่ยเขากลัวการฟอกเงินนะคะ บ้านพาเนี่ยเคยโอนเงินเข้าออก คือไม่ได้บ่อยมากเลยนะ คือสามีพาเนี่ยทำธุรกิจแบบว่าก็ทำรับจ็อบเนาะแบบว่ารับสั่งของของพาเนี่ยแหละก็รับสั่งของไทยให้ลูกค้าไทยของพา ก็มีบ้างแบบเล็กๆน้อยๆเคยโดนปิดบัญชีนะคะ บอกว่าปิดบัญชีเพราะว่า คนที่โอนมาให้เขาเนี่ยถูกสงสัยว่าเป็นการฟอกเงินนะคะ โดนปิดไป1อาทิตย์นะคะโหตอนนั้นแบบ แบบเลยแบบ เสียใจมากเพราะว่าถ้าเกิดโดนปิดบัญชีเงินบัญชีในบัญชีนี่หายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจจีนนะคะมีสิทธิ์ที่จะบอกธนาคารให้ปิดบัญชีเราได้ทุกเมื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราโอนเงินของบัญชีธนาคารที่จีนเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าโดนปิดไปแล้วเราเขาหาข้อโต้แย้งไม่ได้ คือเขาหาปัญหาไม่ได้ว่า บัญชีก่อนหน้านั้นมันเป็นอะไรอะไรยังไง บางคนโดนปิดไปเลยนะคะ ก็มี เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องการฟอกเงิน การโอนเงินทั้งหลายอ่ะ และอย่างข้อที่ 5 เรื่องใบขับขี่นะคะ ทุกคนพาเน้นย้ำมากเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยพาเห็นว่า บางคนเนี่ย มีหลายๆคนนะคะ จะอยากซื้อรถเนาะแล้วก็อยากขับขี่รถที่จีนแต่พาบอกเลยว่า การซื้อรถเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ที่การจอดรถ การ ซื้อทะเบียนรถ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่จะขับรถในจีนเนี่ยต้องมีใบขับขี่จีนเท่านั้นนะคะ เขาไม่ได้รองรับใบขับขี่สากลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้นะคะทุกคนเราต้องเรียนรู้นะคะถ้าเราจะไปขับเราต้องสอบใบขับขี่นะคะ เราอย่าไปขับโดยที่ไม่มีใบขับขี่ ถ้าโดนขึ้นมาโดนแบล็คลิสต์เลยนะแล้วโดนจับด้วย เพราะฉะนั้นพาอยากจะมาเตือนมากๆเลยในเรื่องนี้นะคะ กฎหมายมันค่อนข้างรุนแรงนะคะ ให้พึงระลึกเสมอว่าทุกประเทศนะคะกฎหมายเขารุนแรง <laughs> รุนแรงนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยเนาะคือทุกคนมันเป็นเรื่องที่เขาจะไม่ได้มาฟังเหตุผลนะว่าคุณจะมีอะไรอะไรยังไงเขาไม่ได้มีความสงสารเรานะเขาจะเอาตามกฎหมายของเขานะ ถ้าเราทำอะไรผิดทำอะไรพลาดเนาะมันก็จะถึงขั้นแบบ คืออย่างน้อยๆอาจจะแค่โดนส่งกลับประเทศนิดหน่อยโดนแบ็คลิสต์ไม่กี่ปี แต่ว่าบางทีมันมีชื่อในระบบเขาว่าเราเคยโดนแบ็คลิสต์แล้วทุกคน แล้วบางคนที่จะต้องอยู่นานๆ โดยการเรียนทำงาน หรือว่าอย่างพาเนี่ยแต่งงานอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องระมัดระวังตัวนะคะ อ่ะแล้วอย่างข้อสุดท้ายเลยนะคะมีบางคนน่ะบอกว่าเอ้ยอยู่นู่นก็ทำอาหารขายทำขนมขายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราขายใน WeChat นะคะWeChat เนี่ย WeChat ก็จะเป็นอะไรที่คนไทยขายกัน แล้วก็ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยทั้งคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะขายผ่าน WeChat ใช่ไหมคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราต้องระมัดระวังในเรื่องของว่าถ้าเราขายผ่านเว็บเถาเป่า1688อาลีบาบาอะไรทั้งหลายแหละนะคะถ้าเราจะไปลงขายที่นู่นในเรื่องของกินหรือว่าของใช้นะคะเราจะต้องผ่านอย.จีนนะคะอย่างเรื่องของกินเนี่ยอันเนี้ยเป็นเพื่อนของเป็นสามีของเพื่อนสามีของเพื่อนเนี่ยเขาเตือนเพื่อนเพื่อนพามานะคะว่า ไม่ควรที่จะทำของกินขายในเถาเป่าเพราะว่าถ้าวันดีคืนดีเขามาตรวจนะคะมาตรวจถึงบ้านแต่คุณไม่มีใบประกอบอาหารใบประกอบวิชาชีพเรื่องอาหารนะคะในการทำอาหารแล้วก็ไม่มีการเช็คนะคะว่าการตรวจก็คือจะมีพวก เตาพวกอะไรอย่างเงี้ยดูดควันตู้อบอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้มาตรฐานนะคะเขาจับเลยนะแล้วเขาก็สั่งปิดได้เลยนะคะแล้วก็ปรับเงินได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรขายถ้าเราขายนิดๆหน่อยๆเพื่อนพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยใน WeChat ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราในเมื่อว่าถ้าเราทำจนมันเอิกกระเลิกนะคะเรื่องในไปขายในเถาเป่าไปขายในอาลีบาบาไปขายใน1688หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังละกันคือเราสามารถขายได้เนอะเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มที่ขายได้แต่ว่าถ้าเราไม่มีใบประกอบพวกนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานของเขานะคะเขาก็จะจับแล้วก็ปรับด้วย <laughs> เพราะว่ารุ่นพี่พาคนจีนก็โดนมาแล้วนะคะคือเขาไม่ได้จับนะเขาก็คือเหมือนให้เวลาแต่พี่เขามีใบประกอบ วิชาชีพด้านทำอาหารนะแล้วก็เขาจะให้เวลาเรื่องให้เวลาว่าเนี่ยเตาต้องเป็นแบบนี้นะที่ดูดควันต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความสะอาดเรื่องสุขลักษณะอนามัยทั้งหลายแหละเนี่ยแหละค่ะก็คือพยายามจะบอกว่าก็ประมาณนี้นะคะก็คือข้อกฎหมายในแง่ที่พารู้มานะคะแล้วก็ถ้ามีใครพอจะรู้มากกว่านี้นะคะในเรื่องบางเรื่องที่พาจะลืมพูดไปก็มาแชร์กันได้เนาะหรือว่าเอาคลิปนี้ไปแชร์กันนะคะก็ อยากจะให้แชร์กันให้ได้เยอะๆเนาะเพราะว่าพาก็อยากจะมาเตือนนั่นแหละเอาง่ายๆก็คืออยากให้รู้ข้อกฎหมายบางส่วนพื้นฐานกฎหมายของที่จีนบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะก็ EP นี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนถ้าไงชื่นชอบคลิปนี้นะคะพาฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะบ๊ายบาย